哪个？
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองอ่าต้าหลี่นะครับ หรือว่า Dali กูเซินนะฮะ ภาษาอังกฤษก็ Dali Old Town City นะครับ ก็รู้สึกคึกคักนะฮะ แบบมอเตอร์ไซค์ไม่น่าให้มาวิ่งนะฮะเพราะว่าเป็นย่านที่เขาช้อปปิ้งกันนะครับนี่ครับ ด้านหลังผมจะเป็น คล้ายๆกับกำแพงเมืองนะฮะ โบราณนะด้านหลี่โบราณ แล้วก็เริ่มจะมีนักท่องเที่ยวนะครับคึกคักนะครับ เป็นคนจีนเองนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นผมก็ไม่เห็นนักท่องเที่ยวชาวยุโรปชาวอเมริกาเท่าไหร่นะ ผู้คนเริ่มคึกคักนะฮะ อากาศตอนเย็นก็เริ่มอากาศเย็นนะฮะ
没要吗？水头，水头要吗？好吃啊，要吗？美一点嘛，要不要？
นี่ครับจะมีร้านเบเกอรี่ร้าน ขนมฮะขายเยอะแยะครับ นี่เป็นร้านข้าวแกงนะฮะ ข้าวแกงเคลื่อนที่นะฮะ ข้าวแกงเคลื่อนที่นะครับ มีอะไรกินบ้างเอ่ยโอ้มีหลายอย่าง เป็นขนมอะไรไม่ทราบนะครับเป็นขนมเอ่อ เป็นขนมแป้งทอดนะครับ โอ้น้ำอ้อยสดน่ากินครับ ลองกินดูหน่อยครับน้ำอ้อยนะ
要一杯还是要一个？
一个。这这个杯子里面是不是刚才这里榨出来的？
มีน้ำมะพร้าวน้ำอ้อย
掺过别的没有？
没有，
นี่น่าสนใจ
就知道了。
没掺到喝一杯的吧，免得拿那个拿。
啊，要几杯？
那不。
两杯。
椰汁吗？
三杯，哎，椰汁，对，三杯，五十块好吧，三杯。
六十。
三百五十好吧。
六十，我们都是连锁店统一价。
啊，
二十块一杯呀。我来呀，
อะไร
哎，那么不喝
一个人喝。
要几杯？
一杯就算了。太贵了。
那我有二十，我有二十。
我那七七万发一人，我那个。
二十一杯。
โอ้ร้อยหนึ่งนะครับ มีน้ำมีน้ำเอ่อน้ำอ้อยลูกแล้วก็น้ำ น่าจะเป็นน้ำกะทิ <laughs> ลองกินดู
啊，
อืม น้ำกะทิครับ แบบนี้เลย
啊，我们在门口的，你要喝不会瓶吗？我现在吃不了够。
แก้วละร้อยครับ <laughs> สุดยอดเหมือนกัน มันไม่หวานมากนะ มันจะ ออก จืดๆซะมากกว่า อืม
要什么吗，老板？黑沙羊牦牛肉。要牦牛肉还是黑沙羊的？
บาร์บีคิวนะครับ
呃，十五元一串。
这是羊的啊。
有羊肉，有牦牛。
要牦牛的。
好，要几串？
牦牛也十五吗？
对，一样价，因为都是两百克四两的，一串吗？
两串。
好嘞，里面买单。
两串牦牛啊。
好嘞。
这一串多少钱？
呃，一串十五，美女要几串吗？有黑山羊，有牦牛。
มีหมูมีไก่นะฮะ
这是肥的吗？不要太肥的，要
放心，都好的，我给你都拿着好的，放心。好，你们买一下单。
他买。
长这是啥？豆腐啊。啊，吃吧。咱们一个餐一个。
我那给钱哟。
你可以下亚会炒一个也行。炒饭。小萝卜尖椒。
นี่เป็นหอยนะครับ
不是，我说他整不好就这一首歌好听。来，大明，你爸那个他这是古叶，你爸那是长的。
เดินสำรวจไปเรื่อยนะครับ โอ้นี่ถังขยะโบราณครับโอ้โหสุดยอด ผมนึกว่าอะไรนะ น่าจะเป็นถังขยะครับนี่ครับ ทิ้งเลยครับ โอ้น้ำผลไม้น่ากินมากครับ บ้านมะม่วงนี่ร้านคนไทยหรือเปล่าไม่ทราบครับ นี่ร้านคนไทยเหรอ อ๋อร้านคนไทยครับ ใช่ไหม ร้านคนไทย บ้านมะม่วงนะครับโอ้นี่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  ผมผมเห็นยักษ์ผมว่าเอ๊ะมันใช่คนไทยหรือเปล่า นี่ครับ มีรูปยักษ์ด้วย โอ้โหนี่โมเดลหรือของจริงครับเนี่ย อันนี้ของจริงหรือโมเดลเนี่ย
啊
นี่ของจริงหรือโมเดล
芒果
อ่า
要一杯吗？
อ่า
芒果，
มาโก้
嗯，
มังโก้ มังโก้โอ้
这是泰国，
อืม
萨瓦迪卡。
สวัสดีครับ No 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 people in Thailand.
写错了。
No no Thai? No have Thai?
我也听不明白。
我以为你懂了，在这跟他交流。
มะม่วงนี่ครับป้ายป้ายเขียนว่า เมามะมะม่วง เมามะม่วง
芒果馍馍。
มะม่วง <laughs> เท่าไหร่นี่ How much?
三十五
สี่สิบ
，thirty five，
อ๋อ thirty-five
啊，thirty five yeah。
หยวน thirty-five หยวนสามสิบห้าหยวน ฮะ สามสิบห้าหยวนอ๋อ วิดีโอ วิดีโอวิดีโอ สามสิบห้าหยวนก็สี่ห้ายี่สิบโอ้ร้อยกว่าบาทฮะแต่โอ้ได้ได้เต็มเลยนะ ได้เยอะมากเลยครับ โอ้ อ๋อนี่แบบอันนี้แบบ อันนี้แบบใหญ่นะฮะ แบบนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้เท่าไหร่อันนี้